สวัสดีเจ้าทุกๆคน วันนี้มา มารีวิวของที่เขาจะเอาไปทำบุญนะเจ้า วันพรุ่งพรุ่งนี้วันที่สองกันยา เป็นวันอย่างขึ้นสิบห้าค่ำกันเนาะ ขึ้นสิบห้าค่ำเดือน เดือนทับท่าถ้าทับตามไอ้นี่ก็คือเดือนเก้ากะเดือนเก้าหรือเดือนสิบเป็นเท่าเดือนสิบกันเนาะเดือนช่วงนี้นะ แต่ว่ามันเป็นเดือนกันยาก็คือเดือนเก้าของปฏิทินเนาะ ก็ เปิดก็จะมาทำบุญกัน คือเป็นห้องว่าตานเปทพีนะเจ้า ตานเปทพีก็คือ อ่า วันพรุ่งเนี้ยมันเป็นขึ้นสิบห้าค่ำเพื่อเป็นวันที่พิเศษนะก็คือเปิ้นจะ ตามที่เปิ้นเล่ากันมาเนาะคนเฒ่าคนแก่ที่ตำเปิ้นอู้กันมาเปิ้นบอกว่า อ่าจะเป็นวันที่ปล่อยวิญญาณ ที่จะอยู่ที่ไหนที่จะอยู่ที่เลิกที่เลิกที่แบบว่ามาบ่เคยได้ออกมากำเตือทำบาปทำกรรมอย่างเยอะเปิ้นก็จะปล่อยมาทุกๆคนนะเจ้าพวกเป็นเปรตเป็นอย่างเปิ้นก็จะปล่อยปล่อยออกมาให้รับมารับของกินของตานหรือมารับอันอย่างนี้เจ้าเปิ้นก็จะปล่อยกันออกมาสู่อันคืนวันวันพรุ่งวันพรุ่งเนี่ยวันวันที่สองกันยาเนี่ยเจ้า เพราะฉะนั้นคนเฒ่าคนแก่เปิ้นก็เตรียมของเพื่อที่จะไปทำบุญถวายให้กับเออทำบุญให้กับอ่าญาติผู้ล่วงลับไปแล้วที่ว่าจะเป็นพ่อเป็นแม่เป็นญาติพี่น้องอย่างนี้เจ้าเนาะเปิ้นก็จะจัดทำเป็นสังฆทานแต่สมัยแต่ก่อนเปิ้นก็จะทำเปิ้นฮ้องกินข้าวสลากเนาะ ข้าวสลากบางคนก็เคยเคยเห็นเนาะแต่คนคนทางเหนือเฮาเปิ้นก็เคยถ้าคนที่อยู่เป็นละอ่อนเป็นหยังที่ว่า รุ่นเก่าๆเปิ้นก็จะฮู้เนาะว่ากินข้าวสลากมันเป็นจั่งใดเปิ้นก็จะมีฉลอม ฉลอมอ่า ไม้ที่เปิ้นสานสานเปิ้นขายเนาะเป็นฉลอมฉลอมน่ะเปิ้นก็จะมีเอาของใส่ก็คือเป็นพวกข้าวเป็นพวกอ่ากล้วยอ้อยเป็นขนมอย่างนี้นะเปิ้นก็ใส่ในฉลอมฉลอม ก็ญาติมีกี่คนที่ล่วงลับไปแล้วเปิ้นก็พุ่นน่ะเป็นสิบเป็นซาวพุ่นน่ะบางคนน่ะ <laughs> เปิ้นก็จะห่อประวัติกันเปิ้นก็จะอัน <coughs> จับเส้นกันน่ะเจ้าอันตุ๊เจ้าเปิ้นก็จะเขียนเขียนเบอร์เขียนหยังไว้ไว้ที่ตุ๊เจ้าพุ่นน่ะเจ้าที่พระพุ่นน่ะ พระเปิ้นก็จะเอามาแบ่งแบ่งกันทุกพระมีกี่องค์ก็จะแบ่งแบ่งกันเอามาผสมผสมกันแล้วมาแบ่งกัน ไอ้ไอ้หมายเลขนั่นนะหมายเลขที่จะมาจับน่ะก็มาแบ่งแบ่งแบ่งกันใครได้อันไหนก็ไปเสาะเอา เพราะว่าของกินของตานเนี่ยอ่าญาติโยมมันก็จะเอาไว้ที่ศาลาอย่างก็จะอยู่เฝ้าหั้นเนาะ พระเปิ้นก็ทำเวรตานอย่างเรียบร้อยแล้วเปิ้นก็จะเอาอันนั้นน่ะเอาใบเอาเลขเลขบิลน่ะอย่างที่เปิ้นตัวเลขเปิ้นน่ะเลขเบอร์น่ะเปิ้นก็เอามาไล่เสาะหา เสาะหาเลขของเปิ้นที่อีกอันหนึ่งที่เปิ้นที่เจ้าที่ อ่าญาติพี่น้องเปิ้นเอามารออยู่นะเจ้าก็จับใครได้ได้เบอร์ตามนั้นเปิ้นก็หยิบไปหยิบไปหยิบไปจนกระทั่งเสร็จนะเจ้า แต่ว่าบางตีเปิ้นก็บ่ได้กินข้าวสลากเปิ้นก็จะใจเป็นการตานเปตพีแบบแบบเนี้ยเจ้าแบบไอ้ใจสำรับเอาเนาะเป็นห้องเป็นสังฆทานนะเจ้า มาดูว่าของอันหยังที่จะใส่ในสังฆทานมั่ง ก็ต้องขอโทษด้วยที่บางคนที่เปิ้นทำแล้วเปิ้นฮู้แล้วนะเจ้าเนาะแต่บางคนที่บางคนเปิ้นก็ละอ่อนบางคนรุ่นใหม่บางคนก็บ่เคยฮู้นะว่าเปิ้นเป็นจะได้มีประวัติเป็นจะได้นะเจ้า เปิ้นก็จะใส่มี อ่าแล้วแต่เขาจะใส่เนาะเจ้าแต่สมัยประเดี๋ยวนี้ก็จะใส่แบบไอ้ของจำเป็นอะเป็นแชมพู เป็นกับเป็นน้ำปลาเป็นซีอิ๊วเป็นน้ำมันพืช อ่าเป็นน้ำมันหอยนะนี่ก็เป็นนมนี่ซื้อมาเจ้า แล้วก็ใส่นมไปพอดีตะวาไปกาก็ได้เจออ้อยก็ได้ใส่อ้อยมาตัวนะเจ้า แล้วก็จะมีน้ำมีของใจที่จำเป็นนะเจ้าของใจที่มันจะต้องใจเจ้าเนาะมีน้ำมีสบู่มียาสีฟันอย่างเงี้ยนะเจ้านี่มันเป็นยาสีฟัน ที่ใส่นะเจ้า ก็มีข้าวสารเนาะ เอามาใส่ ของใจที่จำเป็นนะเจ้า อันนี้ก็จะเป็นไอ้ ไอ้ของชงเนาะเป็นห้องวีซอยนะซอยน้ำเต้าหู้ แล้วแต่เขาจะซื้อใส่ นี่เป็นแคบหมู ก็เป็นขนมนะเจ้า วุ้นเส้น เป็นอันมาม่าคับ ปลากระป๋องนะเจ้า ก็มีจิ้นส้ม ของที่มันกินแล้วมันบ่เสียเนาะสมัยนั้นเปิ้นก็เก็บไว้ได้มื้อน่ะ แหนมน่ะก็คือแหนมบ้านเขาอะเนาะแหนมปนเป็นห้องแหนมนี่ก็เป็นไอ้หยังก็ ไอ้น้ำยาไอ้ไอ้ฟองน้ำล้างจานเนาะ ที่ใส่น่ะ นี่ก็จะมีไอ้ผงซักฟอก สบู่แล้วก็น้ำยาล้างจานเราจะมาใส่รวมกันเพราะกลิ่นมันแห้งเนาะเราจะเอาแยกออกต่างหากนะเจ้า ก็จะมีพริก กระเทียมเอามาใส่ มันจะมีเกลือ เกลืออีกลืมซื้อเพื่อจะไปซื้อเกลือไปใส่ก่อน นี่นะ ชุดหนึ่งอ่ะเขาจะใส่นี่นี่วันนี้จะทำสองชุดนะเจ้าแต่ว่ามาให้ดูนี่หนึ่งชุดนะเจ้านะ อันนี้เป็นไอ้อย่างก็ หมากเมียงบุรีนะเจ้าหมากเมียงบุรีอ่ะ มีมีไอ้หมากที่มันทำมาขายแล้วนะเจ้าเนาะมีเมียง มีไอ้ไฟไอ้ไม้ขีดมีไอ้บุหรี่อย่างเงี้ยนะก็ใส่มาในนี้ เราก็ใส่เอาไปคนโบราณเปิ้นว่าจะเปิ้นจะต้องใส่เนาะ เพราะว่าบางทีเปิ้นเอาไปแลกกับติตาอันเปิ้นเอาไปเปิ้นมารับของกินของตานมันก็ไปแลกกับไอ้ธรณีอย่างอย่างที่ว่าเปิ้นผ่านมาเนี่ยก็จะมีส้มมีแอปเปิ้ล อย่างที่เขามีเขาก็ใส่ไปเป็นผลไม้เป็นหยัง กระดาษทิชชู่นะเจ้านี่นะก็จะทำขึ้นมา อันนี้ก็มีกล้วย กล้วยอันนั่นก็กล้วยไข่แป้งเห็นนะเนาะเนี่ยหวีละห้าสิบบาทอ่ะเนี่ย แล้วก็บ่ค่อยมีของด้วยนะ ของหายาก แล้วก็จะมีสวยดอกเขาก็จะเอาดอกใส่ เอาไว้ ดอกไม้เอาธูปเทียนใส่ เขาก็มาปักไว้ตรงนี้นะเวลาเขาจะไปทำบุญเขาปักไว้นี้เขาก็ ใส่ซองใครมีซองปัจจัยก็ใส่ซองปัจจัยเข้าไปนะจ๊ะเนาะ เนี่ยนี่ก็คือ ไอ้สังฆทานเป็นห้องสำรับเนาะ ที่เราจะใส่ไปอัน ทำบุญผูกนี่นะเจ้านี่นะนี่คือหนึ่งชุดพอดีจะทำสองชุดมีมันมีอีกชุดหนึ่งเจ้า อัน การทำบุญวันวันเนี่ยที่ที่ประชาชนที่ชาวบ้านที่หมู่เฮาอ่ะเปิ้นจะต้องทำทำกันก็คือว่า เปิ้น บางคนไปฟังพระเทศน์ก็จะได้ยินเนาะพระเปิ้นเทศน์เปิ้นบอกว่า มีอัน ยังเปิ้นปล่อยมากันเนาะกลับมากันเปิ้นก็จะมารับของกินของต้านกันเองมากันตึ๊ดๆแล้วบางคนนี่พ่อแม่บางคนนี่มาลูกบ่ได้กินบ่ได้ต้านหยังเฮ้ยเนาะเปิ้นมาถึง อ้อยบ่ได้หยังซากอย่างเพราะว่าลูกบ่ได้มาต้านเฮ้อคนอื่นๆที่มาด้วยกันเปิ้นก็จะติ้วกันไปคนถุงคนถุงคนถุงนะ <laughs> แล้วตัวเองก็บ่ได้นะก็เป็นดีเอ็นดูเนาะนึกถึงตามความรักก็เหมือนจริงถ้าเป็นอย่างนั้นที่เปิ้นอ่านคำที่พระเปิ้นสอนนะเจ้าเนาะ ก็บางทีเปิ้นก็จะโคตรเปิ้นก็จะด่าจะแจ้งไปบางทีเปิ้นนั่นเนาะเปิ้นว่าโอ้ลูกหลานมันมายากเฮ้ยอย่างนั้นอย่างนี้มันก็จะอย่างเงี้ยเนาะเจ้าเนาะเขาก็ ถึงวันมันก็บ่จิมามันเนาะมันเมินปีเนี่ยปีละเตื้อ ใครมีเวลาว่างมีโอกาสก็ทำทำเนี่ยเนาะทำให้พ่อให้แม่ให้บรรพบุรุษของเขาที่เปิ้นได้ อัน อันจากเขาไปแล้วเขาก็บ่ฮู้จะตอบแทนเปิ้นจะได้เขาก็ใจวิธีเนี่ยเนาะใจตานหายเอี้ยตามที่เปิ้นเล่าลือกันมาเนาะ เนี่ยทั้งหมดก็คืออันเนี้ย ตะกร้านี่มันมีขายที่ร้านไอ้หยังก็ ขายของยี่สิบบาทอะจ้ะนี่ยี่สิบห้าบาทแต่เขาซื้อเป็นถังในห้างอะ ลูกแกนนึงตั้งเป็นร้อยนะแปดสิบเก้าสิบปุ่นน่ะนะกะละมังที่ห้างอย่างนะเพราะว่าเปิดเอาไปเปิดมันใจอย่างนี้เอามาใส่ขยะใส่อย่างก็ได้วันหลังนะเพราะว่าเขาก็ซื้อเนี่ยซื้อมานี่ยี่สิบห้าบาท ซื้อมาสองอัน อันนี้อันนี้เขาก็ใส่ไปด้วยกันนะแต่ว่ายังบ่ใส่แต่เพราะมันจะเหม็นติดไอ้ของนั่นใส่ตอนหลังเอานะ วันผูกมาจ้ะวันที่เขาจะไปทำบุญเขาก็มีข้าวนึ่ง บ้านไผ่เปิ้นกินข้าวสวยข้าวหุงเขาก็ใส่ข้าวหุงก็ได้แล้วมีกับข้าวใส่เป็นหมูทอดปลาทอดเนี่ยก็ได้อันนี้วันผูกก็จะใส่อัน ไอ้หยังก็ ไอ้ ซื้อผูกจะนึ่งข้าวนึ่งแล้วก็จะใส่หมู จิ้นจิ้นทอด หมูทอดนะเจ้า เนี่ย นี่ก็คือที่มาที่ไป <laughs> ของการทำบุญวันเปตพีนะเจ้าแต่บางคนเด็กๆบางคนเปิ้นก็บ่ฮู้เนาะจะได้เปิ้นจะได้ฮู้บางทีเปิ้นอ๋อเข้าใจวิธีการ ทำเพื่อหยังทำอย่างใดเปิ้นเข้าใจบางทีบางคนก็อยากให้ทำคือพ่อคือแม่ให้ญาติพี่น้องที่บ่ได้ทำก็จะได้ทำนะเจ้าเนาะ ก็ก็มาเล่ากันฟังก็อย่ามารีวิวฟังให้ดูนะเจ้าบ่ได้ว่ากันในสิ่งไหนที่เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆเขาก็จะมา อ่ารีวิวกันเนาะเจ้าเนาะ คลิปนี้ก็ จบแข็งแค่อีนะเจ้าก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะเจ้าที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตาม มาเป็นกำลังใจให้กัน ขอทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมดังใจปรารถนาทุกสิ่งทุกประการนะเจ้า ขอบคุณเจ้า สวัสดีเจ้า